เอาละต่อไปจะตอบปัญหาท่าน เล็กน้อยนะครับ ปัญหานี้ก็มีเยอะนะครับฉะนั้นก็จะตอบเท่าที่พอตอบได้แต่เท่าที่ผมเปิดเปิดดูแล้วปัญหาจะคล้ายๆกันนะก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมเรื่องชีวิต เกี่ยวกับโลกโลกนี้จะเยอะเพราะมันเป็นธรรมดาที่ต้องมีปัญหา ให้ท่านเข้าใจว่า ปัญหากับชีวิตนี่เป็นเรื่องเดียวกัน ชีวิตก็คือปัญหาชีวิตเนี่ยโดยสภาพมันเป็นปัญหาเป็นทุกข์ นะปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตจึงถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเป็นแค่เรื่องธรรมดาของชีวิตเท่านั้น ยิ่งอยู่มากคนปัญหาก็ยิ่งมาก ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเท่านั้นเองนะ ท่านนี้ถามว่าเรียนอาจารย์สุภี จะรู้ได้อย่างไรคะว่าขณะนี้เรากำลังมีสติ จะรู้ได้ยังไงว่ามีสติไหม นะ ก็ รู้ว่ารู้ตัวเองอยู่ไหมรู้กายไหมรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไหมรู้ไหมว่าตอนนี้กำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกรู้ไหมว่าตอนนี้กำลังเดินซ้ายเดินขวา รู้อยู่ไหมว่ากายกำลังยืนเดินยืนนั่งนอนกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้รู้ไหมกายกำลังทำนี้อยู่ นะ ฉะนั้นลักษณะ อย่างนี้แหละเรียกว่ามีสติก็คือความรู้ตัวเองรู้กายว่ากายกำลังทำอย่างนี้ถ้ารู้เพิ่มขึ้นก็รู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์กำลังเกิดขึ้นรู้จักไหมจิตใจกำลังเป็นอย่างนี้รู้ไหม รู้ไหม ว่าจิตมันกำลังเป็นอย่างนี้ นะอันนี้ ข้อที่สองเกิดความง่วงขณะปฏิบัติบาปหรือไม่คะ และถ้าอดทนเพียรปฏิบัติไปเรื่อยจึงถูกต้องใช่ไหมคะ ง่วงขณะปฏิบัตินี้ไม่บาปอะไรเป็นเรื่องธรรมดา ทำไมจึงง่วงระหว่างปฏิบัติเพราะเรากำลังทำความดี ความง่วงนี้ท่านเรียกว่ามันเป็นนิวรณ์มันจะมาขวางก็ต่อเมื่อเราทำความดีโดยเฉพาะปฏิบัติสมถวิปัสสนาจึงจะขวาง บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมดูทีวีจึงไม่ง่วงเพราะว่าเราไม่ได้มีดีอะไรมันจึงไม่ขวาง นะเพราะปล่อยมันชั่วไปเลยมันไม่ยอมขวางอะไรเลยเอ้ยจริงๆเลยไอ้ความง่วงเซ็งชีวิตจริงๆสมชื่อมันจริงๆพญามารตอนเราไปอยู่ฝ่ายมารมันไม่ยอมขวางอะไรเลย นะน่าจะดูหนังแล้วง่วงมากจนดูไม่ได้บ้างนะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่เคยปรากฏเลยมีแต่ง่วงมาดูหนังแล้วหายง่วงทุกทีไปทำไมมันเป็นอย่างนั้นหนอก็เพราะมันเป็นอย่างนั้นแหละหนอจะให้มันเป็นอย่างอื่นคงจะไม่ได้หรอก นะ แต่พอมาทำความดีเป็นไงครับ เอาแล้วเดี๋ยวขี้เกียจบ้างเดี๋ยวนั่นบ้างเดี๋ยวนี่บ้างแค่จะตื่นลุกขึ้นทำอาหารใส่บาตรพระนี่บิดแล้วบิดอีกอยู่นั่นแหละวนอยู่ ไม่ต้องพูดถึงมาเดินจงกรมเลยทีนี้ทั้งง่วงทั้งเคล็ดขัดยอกทั้งเป็นโน่นเป็นนี่อะไรนักหนาก็ไม่ทราบเลยงานก็ไม่ได้ทำให้นั่งเฉยๆเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ปวดแข้งปวดขาจะอะไรก็ไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นแหละ นะอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นนิวรณ์เป็นตัวมาขวางเราก็มีหน้าที่อดทนทำไปถูกต้องแล้ว ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายภูมิใจที่ได้ง่วง นะภูมิใจที่ได้ฟุ้งซ่านแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นไม่ถูกอยู่ทุกวันนี้ ตอนอยู่ที่บ้านที่ทำงานดูเหมือนว่าทำอะไรก็เป็นหมด สามารถเข้าอกเข้าใจ ทำอะไรถูกต้องจนกระทั่งสอนคนอื่นได้ด้วยแต่พอมาทำกรรมฐานเนี่ยผมถามท่านแล้วผมพูดท่านรู้เรื่องไหมครับ รู้เรื่องค่ะอาจารย์ แต่พอเวลาทำทำตามที่ผมพูดไหมครับไม่ทำค่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดไปทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่เป็นอย่างอื่นหรอก มันธรรมดา ท่านอดทนทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ ข้อที่สามคนที่ไม่ได้แต่งงานเป็นคนมีบุญ คำกล่าวนี้จริงหรือไม่คะเพราะอะไรจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับเพราะคนไม่ได้แต่งงานก็มีบุญบ้างมีบาปบ้างคนแต่งงานแล้วก็มีบุญบ้างมีบาปบ้างมันเป็นอย่างนั้นแหละเป็นธรรมดามันไม่เกี่ยวกับ คนครับไม่เกี่ยวกับแต่งงานหรือไม่แต่งงานมันเกี่ยวกับบุญเกิดขึ้นไหมถ้าบุญเกิดขึ้นมันก็มีบุญถ้าบาปเกิดขึ้นมันก็มีบาปมันเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นธรรมดานะ ฉะนั้นคนไม่ได้แต่งงานก็ มีบุญบ้างเมื่อบุญมันเกิดมีบาปบ้างเมื่อบาปมันเกิด มีบุญมีบาปส่วนคนแต่งงานก็มีบุญบ้างเมื่อบุญมันเกิดมีบาปบ้างเมื่อบาปมันเกิดมันเป็นอย่างนั้น นะท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี้มีบุญไหมครับ มีบุญบ้างมีบาปบ้าง นะเหมือนกันครับอยู่ที่บ้านก็มีบุญบ้างมีบาปบ้างเหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมด้วยการที่ตั้งใจดีฉะนั้นบุญจึงมีโอกาสเกิดเยอะ ท่านทั้งหลายจึงควร จะรีบตักตวงไว้ฝึกหัดไว้เรามาที่นี่เนี่ยมานะอะไรต่อมีอะไรต่างๆที่เคยตามใจตัวเองเราก็ลดลงเขาให้ตักอาหารใส่ถาดเราก็ตักถ้าอยู่ที่บ้านเราจะทำอย่างนี้ไหมครับ เราไม่ทำนะการทำตามเขานี่มันเป็นบุญนะทำตามกฎระเบียบของเขา นะเขาให้ใส่ชุดขาวเราก็ใส่เนี่ยก็เป็นบุญแล้วเนี่ยทำอื่นๆให้นอน ร้อนบ้างเย็นบ้างก็ทนทนนั่งไปปรับไปอะไรไปเออมัน มันหนาวนะก็หาเสื้อผ้ามาห่มเอาอะไรเอานะถ้าอยู่ที่บ้านเรายอมไหมครับแบบนี้ ไม่ยอมนะนี่ฉะนั้นการยอมการอดทนได้นี่เป็นบุญ มาที่นี่โอกาสเกิดบุญจึงเยอะท่านทั้งหลายจึงควรรู้จักบุญและเติมบุญให้มากๆนะครับ อีกท่านหนึ่ง เรียนอาจารย์สุภีที่เคารพค่ะอยากเรียนถามถึงความแตกต่างระหว่างอานาปานสติกับการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียนวงเล็บสิบสี่จังหวะค่ะอันนี้ไม่ทราบท่านไหนเคยไปทำบ้างนะก็มีหลายสำนักสอนกันและที่ยุวพุทธก็มีนะ คอร์สที่เป็นแนวหลวงปู่เทียนเนี่ยนะท่านไหนชอบก็ไปดูตารางแล้วก็มาทำได้นะโดยเบื้องต้นท่านก็จะให้ฝึกสติโดย มีท่าทางสิบสี่จังหวะอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะส่วนอื่นๆก็คงมีเดินจงกรมมีนั่นมีนี่อื่นๆอีกหลากหลายแหละผมก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันแต่เคยไปบรรยายธรรมะให้ในคอร์สบ้างในที่สำนักของ ท่านที่มีแนวปฏิบัติแนวหลวงปู่เทียนบ้างแต่ว่าไม่เคยไปเข้าปฏิบัติจึงไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าตามที่เห็นในหนังสือจะมีรูปนะมีรูปยกมือขึ้นให้รู้เอามือมาเอามือไปให้รู้อะไรพวกนี้สิบสี่จังหวะ นะซึ่งท่านทั้งหลายคงจะหาได้ นะไม่ยากนะครับว่ามียังไงบ้าง ทีนี้ท่านถามว่าอานาปานสติกับ สิบสี่จังหวะนี้มันมันต่างกันยังไงนะ มันแตกต่างกันยังไงโอ้ถ้าพูดถึงวิธีอุบายเนี่ยมันต่างกันเยอะครับลมหายใจไม่ต้องทำอะไรมากให้นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง แล้วดำรงสติไว้เฉพาะหน้ามุ่งตรงต่อลมหายใจเอามาจับที่ที่ลมหายใจมันปรากฏชัดก็คือแถวแถวปลายจมูก ลมหายใจมันก็เข้าออกส่วนแนวหลวงปู่เทียนต้องไปศึกษาก่อนว่า ท่านสิบสี่จังหวะมีอะไรบ้างและให้ทำไงนะส่วนลมหายใจก็ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้แน่ส่วนแนวหลวงปู่เทียนก็อายกมือขึ้นรู้เอามือมารู้เอามือไปรู้อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ต่างกันโดยอุบายวิธี ทีนี้ถามว่าสามารถทำควบคู่กันได้หรือไม่เอ๊ะต้องลองดูนะ เนี่ยนั่งหายใจ มันมันยังไงเนี่ยมันผมว่าถ้าไม่คล่องจริงๆคงจะทำยากนะต้องอาจจะเป็นต้องคนคล่องๆหน่อยควรจะเลือกอันใดอันหนึ่งมากกว่านะ ต้อง ยึกมือหายใจ ลำบากอยู่นะ คงคงจะลำบากอยู่ครับนะท่านบอกทำร่วมกันได้ไหมคู่กันได้ไหมถ้าทำได้มันก็ได้ครับคือว่าจริงๆเนี่ยท่านต้องการให้จิตมาอยู่กับกายเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรหรอกให้มาอยู่กับลมหายใจก่อนมาอยู่กับยกมือก่อนอ่านี่ยกขึ้นรู้เอามือลงรู้พลิกไปพลิกมาทีนี้จะมัวแต่พลิกพลิกลมหายใจดูมันจะเป็นยังไงผมยังนึกไม่ออกอยู่นะก็ลองดูครับลองดูถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ครับทำอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ข้อที่สองถ้าทำจนถนัดวิธีใดวิธีหนึ่งจะทำให้ทำลำบากขึ้นหรือไม่ถ้าถนัดวิธีใดวิธีหนึ่งมันก็จะทำได้คล่องแคล่วขึ้นเมื่อคล่องแคล่วแล้วเราก็จะสามารถทำอื่นๆไปได้อุปมาอย่างนี้ครับ เหมือนเราหัดขับรถใหม่ๆ ทำอะไรอื่นๆได้ไหมครับ ไม่ได้ครับต้องขับอย่างเดียวครับ ต่อมาพอขับรถชำนาญทำไงได้บ้างครับ เพียบเลยบางคนโทรศัพท์ได้เฉยเลยบางคนเล่นไลน์เฉยติ้งนองติ้งนองอยู่เฮ้ยมันขับรถได้มันติ้งนองได้ด้วยเว้ย ลองคิดดูสิครับคนชำนาญมันทำได้เยอะครับ ฉะนั้นก็ แล้วแต่ความชำนาญนะครับ ข้อที่สามความยากง่ายในการเข้าถึงธรรมแต่ละวิธีอันนี้ อุบายวิธีนี้เป็นชั้นต้นส่วนการเข้าถึงธรรมนี้เป็นด้านจิตนะครับด้านอุบายวิธีนี้เป็นการฝึก ให้ตะล่อมจิตเข้ามาเพื่อที่จะให้มาอยู่กับตัวพอมาอยู่กับตัวแล้วจะได้ทำกรรมฐานให้ลึกซึ้งต่อไปนะอันนี้ฉะนั้นการเข้าถึงธรรมก็ต้องอยู่ที่คุณธรรมของแต่ละคนแต่ละท่านนั้นไม่ขึ้นอยู่กับวิธีหรอกครับวิธีนี้เป็นอุบายเฉยๆ อันไหนได้ก็ได้ทั้งนั้นแหละ นะ ทั้งสองวิธีเหมาะกับคนที่มีจริตนิสัยต่างกันหรือไม่ใช่ ต่างกัน คือถ้าลมหายใจนี่เหมาะสำหรับคนที่ เป็นคนประเภทที่เขาเรียกว่าอะไร อยู่นิ่งๆได้อะไรได้แล้วก็ สามารถที่จะยกจิตมาไว้ที่ลมหายใจมีสติดี เป็นพวกที่ สามารถกำหนดลมหายใจได้ ส่วนยกมือไปยกมือมาเนื่องจากมีความตั้งใจด้วยอันนี้จึงเหมาะสำหรับคนที่อาจจะสติไม่ค่อยดีนักหรือว่าอาจจะเขาเรียกอะไร แม้ฝึกใหม่ๆก็ทำได้ส่วนลมหายใจนี่ฝึกใหม่ๆก็อาจจะทำได้แต่ เนื่องจากเราไม่ค่อยได้ตั้งใจหายใจเท่าไหร่พอไม่ได้ตั้งใจนี่ พอปล่อยๆผ่อนๆไปเนี่ย จิตมันจะไปทำความเคยชินได้ไว เราก็โอกาสหลับมันง่ายนะท่านทั้งหลายจึงต้องระมัดระวังเยอะอยู่ลมหายใจนี่นะ ส่วนยกมือเนี่ยมันต้องตั้งใจเยอะนะไอ้ตั้งใจยกมือขึ้นเอามือลง มันไม่ค่อยไปไหนเนี่ยมันโอ้ทำ สนุกเลยแหละทีนี้นะอึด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 อ่าเนี่ยอย่างนี้ น่าจะดีอยู่ นะ ทำนองนี้นะครับ ส่วนวิธีที่ผมแนะนำนี่ก็ง่ายๆเลย ก็คือเอามาจุดไหนก็ได้ในกายนี้ แล้วก็ถ้ามันไม่ค่อยอยู่ก็ให้ทำขึ้นมาได้ด้วย แต่ว่าให้ทำอันที่ง่ายๆเช่นกำมือเข้าแบมือออกหรือกระดิกอย่างนี้คือแบบนี้มันจะสะดวกในแง่ที่ว่าท่านฝึกที่นี่แล้วต่อไปท่านเอาไปทำที่บ้านได้ นะเอาไปทำที่บ้านก็ลูบมือมันก็ทำได้ตลอดที่ไหนก็ได้ นะไปที่ทำงานก็นั่งลูบมือคงไม่มีใครว่า แต่ถ้าไปที่ทำงานแล้วนั่งยกมือ อึก อึกอย่างนี้ ผมเข้าใจว่าอาจจะมีคนข้างๆรู้สึกหวาดเสียว <laughs> อย่างนี้นะอันนี้ฉะนั้นก็ต้องให้เหมาะสมครับนะ อีกท่านหนึ่ง เรียนอาจารย์ อาจารย์กรุณาสอนวิธีแก้กรรมค่ะเพื่อให้ชีวิตราบรื่นไม่มีอุปสรรคหรืออุบัติเหตุเจ็บป่วยเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรไม่มาจองเวรกันกราบขอบพระคุณค่ะ นะ ท่านให้ผมสอนอะไรที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงนะ สอนเพื่อให้ชีวิตราบรื่นนะครับชีวิตราบรื่นไม่มีจริงครับชีวิตมันเป็นของมีอุปสรรคโดยธรรมชาติมันจึงเป็นชีวิตครับ มายุวพุทธนี่ราบรื่นไหมครับ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะรถก็ติดอันนั้นก็ติดเดี๋ยวติดไฟแดงอีกอะไรอีกเดินจงกรมราบรื่นไหมครับ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เดี๋ยวง่วงนอนเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่โอ้ยทำไงจะเดินจงกรมราบรื่นดีเนาะไปปล่อยปลาไหลดีไหม ไม่หายหรอกครับ เพราะชีวิตมันเป็นทุกข์ครับโดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นครับท่องไว้เถอะ สัพเพสังขาราทุกขา นะ มันเป็นธรรมดาครับอันนั้นนี้ท่านนี้ให้ผมสอนในสิ่งที่ไม่ไม่อาจจะเป็นไปได้นะครับขออนุญาตว่าสอนไม่ได้จริงๆเพราะมันไม่ใช่ความจริง ให้ชีวิตไม่มีอุปสรรคนี่มันมันมีไหมครับ ไม่มีหรอกครับมีแผนกเตะตัดขาเราอยู่เรื่อยครับดูเหมือนจะเจริญงอกงามเดี๋ยวเตะตัดขาหัวทิ่มอีกแล้ว เหมือนจะเจริญไปเรื่อยๆเอาตายแล้วเกิดใหม่อีกแล้วไปเรียนหนังสือใหม่อีกรอบหนึ่งวนอยู่เท่านี้แหละครับ ชีวิตมันมีอุปสรรคอย่างนี้แหละท่านทั้งหลายให้รู้จักไว้เถอะ ว่าอุปสรรคมันเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวก็อุปสรรคจากสามีไม่ได้ดังใจคิดบ้างดูเหมือนจะได้ดังใจแล้ววันนี้อุตส่าห์งอนให้เขามาง้อตั้งนานแล้ว แล้วสักหน่อยก็เอาใหม่อีกแล้วหาเอ้ยวน วนอีกแล้วเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่โอ้ย จิปาถะครับ ปัญหามันเยอะมาก ที่มันเยอะมากก็เพราะมันเยอะมากอย่างนี้แหละมันเป็นธรรมดา ท่านจึงว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยอุปสรรค ที่ไม่มีอุปสรรคนี้มีที่เดียวก็คือนิพพาน เราจึงต้องมาเดินมรรคนะครับขนาดเดินมรรคยังมีอุปสรรคเลยครับจะต้องถึงนิพพานก่อนครับจึงจะไม่มีอุปสรรค นี่จึงต้องละตัณหาให้ได้ก่อนท่านจึงจะไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางอีกเลย ถ้าละตัณหาได้จะไม่มีอะไรมาขวางทางท่านได้เลย อุปมาง่ายๆอย่างนี้ เหมือนเราต้องการจะเดินทางขับรถไปที่ทำงาน ถ้าเราจ้องที่จะให้เราไปถึงที่ทำงานเวลานั้นเวลานี้ ให้เราไปถึง ในเวลาที่เราต้องการเราจะรู้สึกว่ามีอุปสรรคครับ ขับรถไปอ้าวรถมอเตอร์ไซค์คันข้างหน้ามาแล้วแหมอุปสรรคมาหรือยังครับ มาแล้วลำบากอีกแล้วนะขับรถไปอีกหน่อยเจอไฟแดงเป็นครับ อุปสรรคอีกแล้วทำให้เรา ช้าลงไปที่จะถึงบริษัทเราอีกแล้ว ขับรถไปอ้าวไอ้หมอนั่นข้างหน้าช้าอีกแล้วโอ้ยกว่าจะถึงบริษัทนี้เป็นครับอุปสรรคเยอะไหมครับ อุปสรรคเยอะมากถามว่าอุปสรรคนี้มันมาจากไหน มันมาจากความอยากให้เราไปถึงบริษัทไวๆนั่นเอง ต่อไปเราเอาความอยากออกไปครับ ขับรถไป ไม่อยากจะไปถึงบริษัทไวๆแล้วไม่อยากแล้วอยากมันทุกข์เนี่ยมันอุปสรรคเยอะนักเลิกอยากมันแล้วก็ขับไปเรื่อยๆมอเตอร์ไซค์มันตัดหน้าเหมือนเดิมเป็นอุปสรรคไหมครับ ไม่เป็นครับเพราะว่าไม่ได้อยากครับขับไปเรื่อยๆเจอไฟแดงเป็นอุปสรรคไหมครับ ไม่เป็นครับก็ขับไปเรื่อยๆครับ ถึงบริษัทไหมครับ ถึงเหมือนกันครับ มันต่างกันตรงไหนครับคนหนึ่งมีอุปสรรคอีกคนหนึ่งไม่มีอุปสรรค คนที่มีอุปสรรคเพราะว่ามีกิเลสตัณหาอุปาทานมีความอยากที่จะเอาตามใจชอบ ส่วนคนที่ไม่อยาก สิ้นอยากแล้วก็ไม่มีอุปสรรค เหมือนท่านเดินจงกรมถ้าท่านอยากจะสงบนี่ดูเหมือนมันมีอุปสรรคจริงๆเลย เดินมา โอ้เดี๋ยวก็ง่วงนอนเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็รำคาญโอ้เดินไปเดินมาเออเดินนานเอ้ยชักจะสงบเว้ยติ๊งนอง เกือบสงบ เลิกซะแล้ว เป็นไงครับอุปสรรคเยอะไหมครับ แค่อุปสรรคมันเยอะจริงๆเพราะอะไรครับ เพราะมันอยากครับเพราะมันอยากทีนี้เอาความอยากออกไปสิทีนี้ เดินไปเถอะไม่อยากสงบหรือไม่สงบช่างมันรู้ไว้อ่าเดินก็รู้ซ้ายก็รู้ขวาก็รู้ง่วงนอนก็รู้ไม่ง่วงนอนก็รู้ไปอย่างนั้นแหละ เบื่อเหงาเศร้ารำคาญก็รู้ไปว่าเออทุกอย่างมันผ่านมาและผ่านไปนะมีแต่ของไม่แน่นอนมีแต่ของไม่เที่ยงแท้เนาะ จากไม่มีก็มามีขึ้นมีแล้วก็หายไป มีอุปสรรคไหมครับ ไม่มี คนหนึ่งเต็มไปด้วยอุปสรรคอีกคนหนึ่ง ไม่มีอุปสรรค มันต่างกันตรงนี้ครับเท่านั้นแหละนะอันนี้ ท่านนี้ ให้ผมสอนวิธีแก้กรรมเพื่อให้ชีวิตราบรื่นไม่มีอุปสรรคหรืออุบัติเหตุจบเจ็บป่วยเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรไม่มาจองเวรกัน อ่าใครๆก็ต้องการอย่างนี้แต่ไม่มีใครได้สักคน อ่าเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับ ฉะนั้นถ้าจะแก้กรรมก็ให้แก้เพราะว่ากรรมมันไม่ดีเพราะมันไม่ดีของไม่ดีเราไม่ทำเราก็แก้มันซะวิธีแก้ง่ายๆก็คือไปรู้จักว่านั่นมันไม่ดีแล้วก็เลิกเรียกว่าแก้กรรม ที่ผม แนะนำท่านทั้งหลายเมื่อกี้ก็เป็นแนะนำวิธีแก้กรรมนั่นเองที่ตอนบรรยายคือให้รู้ว่าทุจริตทั้งสิบนี้มันไม่ดีอย่างแน่นอน เห็นถูกต้องก่อน พอเห็นถูกต้องแล้วก็ไม่ไปทำอย่างนี้เรียกว่าแก้ได้แล้ว นะอย่างนี้แก้กรรมแต่ที่แก้กรรมนี้ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตราบรื่น เพื่อให้รู้ว่าชีวิตนั้นมันมีแต่ทุกข์ ขนาดทำคุณงามความดีมันยังทุกข์เลย มาเดินจงกรมมันยังลำบากเลย แล้วทีนี้ถ้าทำไม่ดีมันจะลำบากกว่านี้ไหม ลำบากกว่านี้มากทุกข์กว่านี้มาก นะอย่างนี้นะครับ อันนี้ ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจนะครับ ชีวิตมันเป็นทุกข์มันไม่ราบรื่นมีอุปสรรคนั้นเป็นเรื่องถูกต้องแล้วเป็นธรรมดาของชีวิตให้เรารู้จักมัน พอรู้จักมันแล้วเอาความอยากความคาดหวังในใจของเรานี้ออกไปซะ เพราะกระแสของชีวิตมันเป็นอย่างหนึ่งกระแสตัณหาในใจเรามันเป็นอีกอย่างหนึ่ง แท้ที่จริงตัณหาในใจเรามันไม่มีกระแสโดยทำไปมันอยากจะอยู่นิ่งๆเหมือนกระแสน้ำมันไหลไปไอ้เจ้าตัณหามันกระโดดไปขวางบอกว่าแกอย่าไหลนะ ของไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงไหลไปของมันอย่างนั้นของไม่แน่นอนคนไม่เหมือนกันในโลกก็ไปอย่างนั้นไอ้เจ้าตัณหามันกระโดดไป ขวางชาวบ้านเขาพอขวางชาวบ้านกระแสไม่เที่ยงก็ชน ตัณหานั้นก็เลยเกิดเป็นอุปสรรคต่างๆในจิตใจของเราขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเอาเจ้าตัณหานี้ออกไป อยู่กับของไม่เที่ยงของเป็นทุกข์ไม่แน่ไม่นอนบริหารไปด้วยปัญญาก็สามารถฝึกสติฝึกปัญญาได้เอาของไม่แน่นอนนั่นแหละมาฝึกปัญญาโอ้ไม่แน่นอนอีกแล้วหนอโอ้เป็นทุกข์แท้ชีวิตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยก็จะได้ปัญญานะครับ อีกท่านหนึ่ง กราบอาจารย์ถ้าวันนี้ศีลแปดขาดแล้วควรทำอย่างไรต่อไปดีคะขอบคุณค่ะให้สมาทานใหม่นะครับหันหน้ามาทางพระเนี่ยแล้วก็ตั้งใจ พูดเอาบางคนพูดไม่ได้ก็ไปเปิดหนังสือพูด สมาทานตั้งใจใหม่เพราะว่าท่านทั้งหลายที่เข้ามาปฏิบัติเนี่ยสมาทานแบบรวมกัน เวลาสมาทานแบบรวมกันนี่หมายถึงคนตั้งใจเต็มที่ คือถ้าผิดข้อเดียวขอผิดหมดนะแบบเอาจริงเอาจังมากแต่ว่าดูหน้าแล้วไม่ค่อยเอาจริงเอาจังเท่าไหร่ ไม่สมกับคำพูดเลยแต่พูดมาอย่างนั้นแล้วไม่รู้จะทำยังไงพูดแล้วก็แล้วไปสิทีนี้ ทีนี้ถ้าขาดข้อเดียวมันก็ขาดหมดครับพอขาดหมดทำไงเราก็สมาทานใหม่ นี่ตั้งใจใหม่นะครับอย่างนี้ ฉะนั้นศีลแปดนี่ก็ เอาไว้ฝึกหัดนะครับอย่าไปจริงจังว่าจะต้องยึดถือเอาเป็นเอาตายอย่างนั้นถ้าขาดเนี่ย เราก็สมาทานใหม่ หัดฝึกเอาไว้นะพวกเราอย่างพื้นฐานให้มีศีลห้าไว้แม้ศีลห้าก็เหมือนกันถ้าขาด เราก็สมาทานใหม่ นะ ฉะนั้นเวลาสมาทานตั้งใจรักษาศีลห้าเนี่ยให้พยายามสมาทานในแบบแยกกัน แยกกันเพราะว่าเวลามันขาดข้อหนึ่งจะได้เหลือสี่ไงจะได้ภูมิใจนะ แต่ว่าอย่าไปขาดหมดนะนะ ขาด ข้อหนึ่งเรียบร้อยก็เติมมาใหม่สมาทานรักษาไว้ใหม่นะครับเพราะทางพวกเรานี้ใช้วิธีสมาทานเอานะครับใช้วิธี ฝึกหัดสมาทานนะครับ อีกท่านหนึ่ง เรียนท่านอาจารย์สุภีปัญหาของดิฉันคืออาชีพของครอบครัวเป็นร้านขายปลีกเน้นสุรายาสูบเป็นหลัก ที่ทำตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่และรุ่นดิฉันเป็นผู้ดูแลต่อตามที่ทราบคือสุรายาสูบเป็นของอบายดิฉันจึงพยายามลดละให้มีสินค้าน้อยลงแต่ก็ถูกขัดขวางจากญาติผู้ใหญ่ว่าเป็นอาชีพไม่ผิดเพราะเราไม่ได้ชักชวนโฆษณาให้ใครมาซื้ออยากทราบว่าความเข้าใจของญาติถูกต้องหรือไม่คะไม่ถูกต้องนะครับก็ให้ไปบอกเขาว่าความเข้าใจของคุณญาติผู้ใหญ่นั้นไม่ถูกต้องแต่บางทีเขาไม่เชื่อเราเนื่องจากเขาเป็นญาติผู้ใหญ่กว่าเราก็ ให้พาไปวัดให้พระท่านเทศให้ฟัง ว่าอาชีพที่ไม่ควรทำนั้นมีอะไรบ้างก็ต้องดูว่าเขาศรัทธาใครนะก็นะอย่างนี้นะครับฉะนั้นเวลาพาไปวัดต่างๆก็ไปเตรียมกับหลวงพ่อสักนิดหนึ่งไม่ใช่ไปใช้งานหลวงพ่อนะหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยเทศเรื่องนี้หน่อยหลวงพ่อนะ พูดเรื่องนี้เรื่องนี้สองเที่ยวนะหลวงพ่อหลวงพ่ออ่าว่าไปต้องมีอุบายมีเทคนิคเยอะเหมือนกันนะสอนญาติพี่น้องนี่สอนยากครับเป็นเรื่องธรรมดายิ่งเขาเป็นญาติผู้ใหญ่นี่เขาคงไม่เชื่อเราหรอกโดยธรรมชาติ แต่ถ้า เขาศรัทธาครูบาอาจารย์องค์ใดก็พาเขาไปฟังธรรม ซึ่งธรรมะเวลาท่านแสดงท่านก็จะพูดเรื่องนี้อยู่อยู่เรื่อยๆแหละเรื่องสุราเมรัยไม่ควรขายไม่ควรดื่มนี้พูดประจำอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าวัดไหนก็คงพูดอยู่แล้วนะครับ ต่อมาอีกท่านหนึ่ง เรียนอาจารย์กรุณาสอนมรณสติ เตรียมตัวตายวินาทีสุดท้ายของชีวิตด้วยค่ะวงเล็บสวดมนต์ไม่เป็นและไม่มีเทปสวดมนต์แหมกะจะไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับเนี่ย เนี่ยคนเรามันเป็นอย่างนี้แหละครับหวังอะไรลมๆแล้งๆไปเรื่อยครับสวดมนต์ก็ไม่เป็นหวังว่าเอาละก่อนตายนี่เอาละฉันจะมรณสติแหละอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับจงไปสวดไว้ซะ ให้เรียบร้อยสวดให้เยอะๆไว้ก่อนตายนั่นแหละสวดไว้เถอะตอนตายจะได้สวดมรณสติได้ในหนังสือสวดมนต์ก็มีนะครับมรณสตินะ นะมีไหม ที่บทว่าอะไร มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ นะอวัตสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้เนี่ยสวดไว้กี่ประโยคก็ได้แล้วก็สวดบ่อยๆแล้วน้อมความจริงนั้นเข้ามาใส่ตนบ่อยๆนะน้อมเข้ามาบ่อยๆโยนิโสเข้ามาบ่อยๆเราจะต้องตายอย่างแน่นอนเราไม่อาจจะหลีกพ้นความตายไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดา และไม่ใช่มีแต่เราเท่านั้นที่มีความตายเป็นธรรมดาผู้อื่นก็มีความตายเป็นธรรมดาเช่นกันให้นึกบ่อยๆอย่างนี้นะครับ ส่วนจะรอวินาทีสุดท้ายแถมสวดมนต์ก็ไม่เป็นแถมไม่มีเทปสวดมนต์อีกอย่างนี้ คงจะไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับฉะนั้นจงสวดมนต์ให้เป็น นะจงไปท่องบทนี้ไว้ ท่องไว้ ไม่ยาวหรอกครับนะ ท่องแล้วก็จำได้แล้วก็เอามาใส่ใจพิจารณาทั้งตนทั้งผู้อื่นทั้งภายในทั้งภายนอกเราก็ตายเป็นคนอื่นก็ตายเป็น คนอื่นเขาตายเราก็น้อมเข้ามาใส่ตนว่าเราก็เหมือนเขา ฝึกบ่อยๆอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นมรณสติขึ้นนึกถึงความตายได้ พอนึกถึงความตายได้ต่อไปเมื่อความตายมาถึง ก็จะไม่กลัวเพราะว่านึกเอาไว้แล้วเหมือนเราเมื่อเหตุการณ์มาถึงเราก็อ๋อนึกเอาไว้แล้วอย่างนี้จะกลัวไหมครับ ไม่กลัว นะ แต่โดยส่วนใหญ่พวกเราไม่ยอมนึกเอาไว้แล้วอย่ามาพูดถึงความตายทีเดียวนะอย่างนี้ไม่เคยนึกเลยว่าจะตายพอจะตายจริงก็เลยพอไม่ได้นึกมันก็เลยกลัว ฉะนั้นให้ท่านนึกเอาไว้เสมอ นะ มีลูกมีสามีมีใครๆก็นึกเอาไว้เสมอว่าจะต้องจากกันเป็นธรรมดา พอนึกไว้บ่อยๆอย่างนี้เมื่อจากกันก็อ๋อนึกเอาไว้แล้ว นึกเอาไว้แล้วเนี่ย ฉะนั้นเรื่องถูกต้องนึกไว้เยอะๆนะครับให้มีสตินะ เอาละผมบรรยายและตอบปัญหาในเช้าวันนี้ ก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ